สวัสดีค่ะ Angel ทุกท่านนะคะ โชวี่เล่าเรื่องในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของผ้าคอตตอนฝ้ายเยื่อไผ่นะคะ ผ้าคอตตอนฝ้ายเยื่อไผ่นะคะ ที่น้องหนิงวางเรียงอยู่บนโต๊ะนี้นะคะ เป็น texture ผ้าชนิดพิเศษค่ะ ซึ่งกลางปีนี้นะคะ Zhowy's bohemian นะคะ จะทำ Big series นะคะ นั่นก็คือ โชวี่ Airy นะคะ ซึ่งทำมาจากผ้าคอตตอนฝ้ายเยื่อไผ่นี้นะคะ Angel ทุกท่านจะได้พบกับความวาไรตี้ของแต่ละ pattern มากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเนื้อผ้าหลักๆที่เราจะนำมาใช้ใน โชวี่ Airy นะคะ นั่นก็คือผ้าฝ้ายเยื่อไผ่ค่ะ ผ้าคอตตอนฝ้ายเยื่อไผ่นะคะ ที่วางเรียงสีเรียงรายอยู่บนโต๊ะนี้นะคะ น้องหญิงคัดสรรแล้วก็บรรจงคัดเลือกมานะคะ มาให้เพื่อที่จะทำซีรีส์พิเศษของ โชวี่ Airy นี้นะคะ ผ้าคอตตอนฝ้ายเยื่อไผ่ดีอย่างไรนะคะ มีความพิเศษตั้งแต่การสัมผัสในเนื้อผ้าเลยค่ะ คอตตอนฝ้ายเยื่อไผ่นะคะ จะเป็นผ้าที่มีเอ่อเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ นั่นก็คือจะมีการถักทอเส้นด้ายไม่เท่ากันนะคะ ถ้าเผื่อว่าซูมดูหรือว่าสังเกตดูดีๆ หรือได้สัมผัสในเนื้อผ้านะคะ ตัวลายเนื้อผ้าจะมี texture ของความเป็นตารางนะคะ ความเป็นผ้าที่ไม่เท่ากันนะคะ เป็น texture พิเศษที่ดูแล้วมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ อย่างที่สองเลยนั่นก็คือนะคะ ผ้าคอตตอนฝ้ายเยื่อไผ่นะคะ เป็นผ้าที่นุ่มเบาเย็นใส่สบายออร์แกนิกนะคะ ระบายอากาศได้ดีมากๆมากๆ เหมาะกับการสวมใส่ในประเทศบ้านเรา มีแต่ความหน้าร้อน ซึ่งมีแต่ความหน้าร้อนฝน ซึ่งมีแต่ความหน้าร้อนมากๆๆๆๆนะคะ เพราะฉะนั้นซีรีส์นี้นะคะ Angel ทุกท่านต้องถูกใจในการสวมใส่อย่างแน่นอนนะคะ แต่เราจะไม่ใช้ผ้าสีเรียบนะคะ ที่วางอยู่อย่างนี้ธรรมดาธรรมดานะคะ เรายังคงความเป็น Zhowy's bohemian ไม่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ นั่นก็คือเราจะใช้ผ้าเยื่อไผ่นะคะ มา mix and match นะคะ กับผ้าอินเดีย ผ้าเนปาล ผ้าปักอินเดียต่างๆนะคะ และผ้า limited ที่นำเข้าจากอินเดียเนปาลนะคะ เพราะฉะนั้นซีรีส์พิเศษนี้ โชวี่ Airy นะคะ เราจะได้พบกับ Big Series ที่ต่อคิวกันมาหลาย pattern มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเดรสนะคะ กระโปรง กางเกง ชุดเซ็ตนะคะ เดรสสั้น เดรสยาว และต่างๆ นานาใดๆนะคะ เป็น pattern ใหม่ๆ เรียงตัวจ่อคิวกันมาเลยใน Big Series ของ โชวี่ Airy นะคะ ใส่แล้วสัมผัสเนื้อผ้านุ่มใส่สบาย ขอให้ Angel ทุกท่านนะคะ ติดตามโชว์ Big Series โชวี่ Airy นี้ได้เลยนะคะ แล้วหนิงฝากกดติดตาม กดถูกใจและกดแชร์บอกต่อเพื่อนๆ ให้กับโชวี่เล่าเรื่องด้วยนะคะสำหรับโชวี่เล่าเรื่องใน อี พี นี้นะคะ ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ส่วนใน อี พี หน้านะคะ เราหนิงจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ฝาก Angel ทุกท่านนะคะ กดติดตามกันด้วยนะ แล้วเจอกันใน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย